กัดกร่อนฉันจากข้างใน ถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้ฉันไม่รู้ไม่ชี้นี้ความปวดร้าวที่ชีวิตทุกวันนี้ยังมองเห็นเธอในฟ้า
ผมว่าเบอร์สองนะครับ เบอร์สองเต้นแปลกๆ ไม่เข้าพวกเลยเบอร์สองเนี่ย ผมว่านะ
เจ๊เบอร์สามแน่เลยครับ เต้นแปลกๆนะเนี่ยเจ๊เบอร์สามเนี่ยไม่เนียนนะครับ เจ๊ว่าเนี่ยเบอร์สองแน่เลย
แปลกๆนะเบอร์สองอ่ะ เต้นยังไงก็ไม่รู้ไม่ชี้ข้าพเจ้าว่าเบอร์สองนี่แหละครับท่าน ฟังแต่เจ๊พูดเนี่ยก็มีเหตุผลนะ ผมว่าเลือกเบอร์สองครับ ผมเลือกเลย
โอ๊ย ผมบอกแล้วไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมเนี่ย
ผมพลาดได้ไงเนี่ย ผมว่าผมเก่งแล้วนะ ไม่น่าเชื่อไอ้เจ๊เลย
ความจริงอ่ะ เจ๊เป็นเองเลยค่ะ
ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า